สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆนะคะ ใครอยากกินปลาหมึกเจาะตานะคะนี่ค่ะ ได้มาใหม่ค่ะ ตัวใหญ่มากๆเลยค่ะ ได้เยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เขาแห้งสนิทมากนะคะ หนึ่งกิโลคือได้เยอะมากๆนะคะ มาดูกันนะคะว่า หนึ่งกิโลจะได้เยอะไหมนะคะ อันนี้ถุงเนี่ยแม่ค้าใช้ไซส์เก้าคูณสิบสี่นะคะ นี่ค่ะเก้าคูณสิบสี่ ปลาหมึกตัวนี้วิธีการทอดที่ถูกต้องและอร่อยนะคะ ก็คือนำปลาหมึกไปแช่น้ำก่อนนะคะ สองถึงสาม นาทีนะคะ แล้วค่อยนำไปทอด มันจะทำให้เนื้อปลาหมึกไม่หด แล้วก็เนื้อนุ่มเคี้ยวง่ายนะคะ อันนี้คือถุงครึ่งกิโลนะคะลูกค้า อันนี้เพียงครึ่งกิโลนะคะ ถ้าเกิดว่า หนึ่งกิโลเนี่ยจะได้สองถุงนะคะ นี่ อันนี้ครึ่งกิโลนะคะ ครึ่งกิโลก็ขายนะคะ ราคาอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ อันนี้คือ หนึ่งกิโลจะได้สองถุงแบบนี้นะคะ หนึ่งกิโลคือ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ วันนี้แม่ค้าก็จะส่งให้ลูกค้านะคะ อ่า เตรียมกล่องเตรียมอะไรเรียบร้อยค่ะ ส่งไวทันใจนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ไม่สะดวกโอนนะคะ นี่ท่านใดที่สนใจสั่งซื้อนะคะ ติดต่อมาได้ที่เบอร์นี้เลยค่ะ แล้วก็มีไลน์ให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ แพ็คให้อย่างเรียบร้อยเลยจ้า